สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับรับหน้าที่ดำเนินรายการพาคุณผู้ฟังไปติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจนะครับวันนี้มีนำมาฝากกันเช่นเคยครับไปดูในเรื่องราวแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นเรื่องราวที่นายกรัฐมนตรีนั้นในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้เดินทางไปที่มหานครนิวยอร์กนะครับประเทศสหรัฐอเมริกานะครับและที่สำคัญนั้นท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ได้มีการประชุมระดับผู้นำว่าด้วยเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนประจำปีคริสตศักราช 2023 นะครับหรือว่า Sustainable Development Goals นะครับหรือ SDG Summit นะฮะในปี 2023 นั่นเองครับซึ่งทางด้านของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็ได้มีการกล่าวถ้อยแถลงในการประชุมระดับผู้นำว่าด้วยเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนประจำปีคริสตศักราช 2023 นะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีก็บอกว่ารู้สึกยินดีที่ได้มีโอกาสกล่าวถ้อยแถลงในการประชุมระดับผู้นำว่าด้วยเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน 2023 ซึ่งก็ถือเป็นการกล่าวถ้อยแถลงครั้งแรกของนายกรัฐมนตรีที่องค์การสหประชาชาติซึ่งรัฐบาลยังคงเน้นย้ำเจตนารมณ์ในการให้ความสำคัญที่จะดำเนินการขับเคลื่อนการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับเพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติหรือว่า SDG นะครับ ทั้งนี้ความร่วมมือของทุกประเทศในการดำเนินการตามวาระการพัฒนาที่ยั่งยืน 2023 ของสหประชาชาติก็ได้เผชิญกับความท้าทายร่วมกันมาถึงในช่วงครึ่งทางของวาระดังกล่าวนะครับและในทศวรรษนี้ซึ่งสหประชาชาติก็ได้กำหนดให้ทศวรรษนี้เป็นทศวรรษแห่งการลงมือทำนะครับนายกรัฐมนตรีก็ยังสนับสนุนในส่วนของกรอบความร่วมมือพหุภาคีที่มีประสิทธิภาพและสถาปัตยกรรมทางการเงินระหว่างประเทศให้มีความเข้มแข็งนะครับรวมทั้งมุ่งหวังให้เกิดความร่วมมือในการขับเคลื่อนการจัดสรรแหล่งทรัพยากรและเงินทุนการลดช่องว่างทางการเงินรวมถึงสรรหานวัตกรรมเครื่องมือทางการเงินซึ่งจะช่วยให้ทุกประเทศเนี่ยสามารถรับมือนะครับกับความท้าทายและการร่วมกันขับเคลื่อน SDG ได้อย่างเป็นรูปธรรม โดยประเทศไทยนั้นได้สนับสนุนข้อเรียกร้องของเลขาธิการองค์การสหประชาชาติในการปฏิรูปสถาปัตยกรรมทางการเงินระหว่างประเทศผ่านมาตรการการกระตุ้นการพัฒนาที่ยั่งยืนเป็นจำนวนเงิน 5 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะครับจนถึงปีคริสตศักราช 2030 ซึ่งสำหรับการดำเนินการของไทยเนี่ยรัฐบาลได้ออกมาตรการทางการเงิน 12,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับเพื่อลงทุนในเศรษฐกิจสีเขียวและ Thailand Green Taxonomy นะครับเพื่อส่งเสริมให้เกิดการลงทุนเพื่อความยั่งยืนผ่านการกระตุ้นการกำหนดกิจกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีจากภาคธุรกิจของไทยโดยสมาคมเครือข่าย Global Compact แห่งประเทศไทยนะครับซึ่งมีบริษัทเนี่ยมากกว่า 100 บริษัททั่วประเทศตั้งเป้าในการขับเคลื่อนการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนและจะลงทุนจำนวน 43,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ SDG ภายในปีคริสตศักราช 2030 ครับอย่างไรก็ดีนายกรัฐมนตรีก็มองว่าการพัฒนาเศรษฐกิจที่ยั่งยืนเนี่ยจำเป็นต้องมีแนวทางที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนผ่านเพื่อสร้างความสมดุลระหว่างเป้าหมายเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมโดยมีประชาชนนั้นเป็นศูนย์กลางนะครับซึ่งประเทศไทยเนี่ยได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและนโยบายเศรษฐกิจ BCG มาเป็นแนวทางนะครับเพื่อมุ่งสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยประเทศไทยเนี่ยพร้อมประกาศความมุ่งมั่นระดับประเทศเพื่อขับเคลื่อน SDG นะครับรวมถึงยกระดับคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนดังนี้นะครับก็คือ 1. ไทยประกาศความมุ่งมั่นในการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง Leave no one behind ผ่านหลักการไปให้ถึงและช่วยเหลือกลุ่มที่รั้งท้ายก่อนนะครับหรือว่า reaching those furthest behind first นะครับรวมทั้งเพื่อลดความยากจนในคนทุกช่วงวัยภายในปีคริสตศักราช 2027 ครับ 2 ครับไทยประกาศความมุ่งมั่นในการส่งเสริมสิทธิมนุษยชนและความเท่าเทียมทางเพศสำหรับประชากรทุกคนในประเทศ รวมถึงให้ความสำคัญกับสิทธิด้านสุขภาพซึ่งประเทศไทยมีมาตรการที่สำคัญครับเช่นการตั้งเป้าหมายที่จะให้ครัวเรือนที่ต้องกลายเป็นครัวเรือนที่ยากจนหลังจากการจ่ายค่ารักษาพยาบาลนะครับหรือว่า health impoverishment นะครับต้องมีจำนวนลดลงอย่างไม่เกินร้อยละ 0.25 ภายในปีคริสตศักราช 2027 3 ครับไทยประกาศความมุ่งมั่นที่จะผลักดันความร่วมมือกับหุ้นส่วนความร่วมมือทุกระดับในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศรวมถึงส่งเสริมการเข้าถึงบริการพลังงานสมัยใหม่หรือว่า Modern Energy Service นะครับในราคาที่เหมาะสมและก็มีความน่าเชื่อถือภายในปีคริสตศักราช 2030 ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็หวังว่าการประกาศความมุ่งมั่นของไทยในเรื่องดังกล่าวเนี่ยก็จะสะท้อนถึงเจตนารมณ์ของรัฐบาลที่พร้อมร่วมมือกับทุกฝ่ายในการมุ่งสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติเพื่อประชาชนและโลกที่ดีขึ้นต่อไปนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับในส่วนของนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็ยังได้มีการพบปะกับผู้นำทางการเงินเนี่ยนะครับรายใหญ่ของสหรัฐอเมริกาด้วยซึ่งเรื่องราวนี้ทางด้านของนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยนะครับว่านายเศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีและในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยได้พบกับมิสเตอร์ราลีฟิงค์นะครับ CEO กลุ่มบริษัท BlackRock นะครับซึ่งเป็นบริษัทผู้นำในการบริหารการเงินและการลงทุนของโลกเพื่อศึกษาแนวทางในการลงทุนในประเทศไทยทั้งในภาคการลงทุนขนาดเล็กขนาดกลางและขนาดใหญ่ครับโดยเฉพาะการสนับสนุนธุรกิจที่เกี่ยวกับ Clean Energy เพื่อขยายฐานการลงทุนและการผลิตในประเทศไทย นอกจากนี้นะครับยังให้ความสนใจที่จะลงทุนใน Sustainability Linked Bond นะฮะที่จะออกโดยรัฐบาลไทย ซึ่งบริษัทมีแนวโน้มในการลงทุนในบริษัทในประเทศไทยเนี่ยเร็วๆนี้นะครับทั้งนี้เนี่ย BlackRock นะครับเป็นบริษัทจัดการลงทุนที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับมีสินทรัพย์ภายใต้การจัดการณสิ้นไตรมาสที่ 2 ของปี 2023 เนี่ยนะครับ 9.43 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับโดยมีหลายๆกองทุนใหญ่ๆของไทยเช่นประกันสังคมและกบข.
มีการลงทุนผ่านการซื้อหน่วย Exchange Traded Fund นะครับของ BlackRock เนี่ยอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้เนี่ย BlackRock นะครับก็เป็นบริษัทที่ให้ความสำคัญในการลงทุนด้านความยั่งยืนนะฮะโดยมีแผนที่จะมาลงทุนในหลาย ๆ อย่างนะครับในประเทศทั่วโลกด้วย แล้วก็ได้แสดงความสนใจที่จะลงทุนใน Sustainability Linked Bond นะครับที่จะออกโดยรัฐบาลไทยในปีหน้า โอกาสนี้เนี่ยทาง BlackRock นะครับก็บอกว่า Southeast Asia นะครับหรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศไทยเนี่ยเป็นภูมิภาคที่มีศักยภาพสูง แล้วก็จะมีการลงทุนในภูมิภาคนี้อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้เนี่ยผลของการพบปะจะนำไปสู่การลงทุนของ BlackRock นะครับใน Sustainability Linked Bond นะครับแล้วก็การลงทุนด้านการเงินในประเทศที่เป็นรูปธรรมและยั่งยืนต่อไปนั่นเองนะครับ ทีนี้ไปดูในส่วนของรองนายกรัฐมนตรีนะครับที่ได้มีการพบปะกับประธานกลุ่มมิตรภาพ สมาชิกรัฐสภา สหราชอาณาจักรและไทยเนี่ยนะครับส่งเสริมความสัมพันธ์เพิ่มพูนความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและสหราชอาณาจักรในทุกมิติ โดยเฉพาะด้านการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวนะครับโดยในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับก็ให้การต้อนรับเซอร์เกรแฮม เบรตี้นะครับประธานกลุ่มมิตรภาพสมาชิกรัฐสภาสหราชอาณาจักรไทย เนื่องในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยนะครับซึ่งรองนายกรัฐมนตรีเองก็ได้กล่าวต้อนรับประธานกลุ่มมิตรภาพ สมาชิกรัฐสภาสหราชอาณาจักรไทย พร้อมทั้งชื่นชมความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหราชอาณาจักรนะครับที่แน่นแฟ้นและก็มีความผูกพันกันมาอย่างยาวนาน และก็เชื่อมั่นครับว่าการหารือในครั้งนี้ก็จะนำไปสู่ประโยชน์ในมิติต่างๆของทั้งสองประเทศ ประธานกลุ่มมิตรภาพ สมาชิกรัฐสภาสหราชอาณาจักรและไทยเนี่ยนะครับก็กล่าวขอบคุณรองนายกรัฐมนตรีที่อนุญาตให้เข้าเยี่ยมคารวะในครั้งนี้ แล้วก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เป็นคณะแรก ๆ ที่ได้เข้าพบรองนายกรัฐมนตรี แล้วก็ขอแสดงความยินดีในการเข้ารับตำแหน่งนะครับตลอดจนให้กำลังใจรัฐบาลไทยในการรับมือกับความท้าทายต่างๆ โอกาสนี้เนี่ยทั้งสองฝ่ายก็ได้หารือเกี่ยวกับประเด็นความร่วมมือต่างๆนะครับมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นความร่วมมือด้านการค้าและการลงทุนรองนายกรัฐมนตรีนะครับก็ยินดีที่มีความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างไทย และสหราชอาณาจักรมีมาอย่างยาวนานนะครับและด้วยความท้าทายทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น ตลอดจนความท้าทายจากวิกฤตโควิด -19 รัฐบาลไทยมุ่งเน้นในการฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยเร็วนะครับพร้อมส่งเสริมความร่วมมือตามแนวทางประชาธิปไตยนอกจากนี้ประธานกลุ่มมิตรภาพ สมาชิกรัฐสภาสหราชอาณาจักรและไทยเนี่ยนะครับยังได้แสดงความสนใจนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะครับซึ่งรองนายกรัฐมนตรีก็บอกว่านโยบายนี้เนี่ยเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไทยให้ฟื้นตัวรวดเร็วนะครับซึ่งจะทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยมีการเติบโตทั้งระบบ ซึ่งรองนายกรัฐมนตรีก็ขอบคุณนะครับประธานกลุ่มมิตรภาพ สมาชิกรัฐสภาสหราชอาณาจักรและไทยนะครับแล้วก็คณะด้วยที่สนับสนุนกรอบคณะกรรมการร่วมด้านเศรษฐกิจและการค้าที่มีความก้าวหน้าด้วยดีนะครับซึ่งไทยก็ให้ความสำคัญกับแผนงานในสาขาต่างๆ ภายใต้กรอบคณะกรรมการร่วมด้านเศรษฐกิจและการค้า โดยเฉพาะด้านเกษตรอาหารและเครื่องดื่มนะครับรวมไปถึงด้านดิจิทัลการลงทุนการค้าและการเงินซึ่งก็จะช่วยยกระดับมาตรฐานด้านกฎระเบียบระหว่างหน่วยงานภาครัฐของทั้งสองฝ่ายรวมทั้งช่วยสร้างโอกาสทางการค้าและการลงทุนให้กับภาคธุรกิจของทั้งสองฝ่ายเพิ่มขึ้นนะครับโดยไทยเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมครั้งที่2ในเดือนพฤศจิกายนนี้ซึ่งความร่วมมือด้านสังคมและวัฒนธรรมครับรองนายกรัฐมนตรีก็ยินดีที่ทั้งสองประเทศเนี่ยมีความสัมพันธ์ในระดับประชาชนที่ใกล้ชิดมีการแลกเปลี่ยนระดับประชาชนระหว่างกันเนี่ยจำนวนมากโดยทั้งสองฝ่ายก็เห็นพ้องที่จะอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้มากยิ่งขึ้นนะครับอาทิการพิจารณาจัดทำความตกลงยกเว้นการตรวจลงตราสำหรับผู้ถือหนังสือเดินทางแบบธรรมดาของไทยที่เดินทางไปยังสหราชอาณาจักรซึ่งจะเป็นหนึ่งในจุดเริ่มต้นของกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมที่มากขึ้นนะครับของประชาชนทั้งสองประเทศและจะก่อให้เกิดความสัมพันธ์ในมิติต่างๆเกิดขึ้นตามมาอีกด้วยนะครับอีกหนึ่งเรื่องราวสุดท้ายนะครับนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับได้สั่งการให้กรมทางหลวงเนี่ยเร่งรัดดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนชาวตำบลเกิ้งจังหวัดมหาสารคามนะครับให้สามารถสัญจรได้อย่างสะดวกปลอดภัยโดยด่วนนะครับจากกรณีที่มีข้อร้องเรียนถนนสายทางหลวง 213 บริเวณถนนถีนานนท์ตำบลเกิ้งอำเภอเมืองมหาสารคามเนี่ยเกิดเหตุไหลทางทรุดตัวและแตกร้าวนะครับเหลือช่องจราจรที่สามารถสัญจรได้เพียง1ช่องจราจรเท่านั้นส่งผลให้การจราจรติดขัดเป็นระยะทางยาวแล้วก็เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนะครับซึ่งมีปัญหาภายหลังจากที่เกิดเหตุอุทกภัยตั้งแต่ช่วงปลายปี 2525 คือปีที่แล้วแต่ปัจจุบันเนี่ยยังไม่รับการแก้ไขนะครับซึ่งทางด้านของนายสราวุธทรงศิวิไลอธิบดีกรมทางหลวงก็เปิดเผยว่าแขวงทางหลวงมหาสารคามได้รายงานบริเวณจุดเกิดเหตุดังกล่าวนะครับการประปาส่วนภูมิภาคได้ดำเนินการดึงท่อลอดในโครงการงานย้ายแนวท่อประปาออกจากแนวประสบภัยธรรมชาติผนังกั้นน้ำลำชีเนี่ยทรุดตัวนะครับบริเวณทางหลวงหมายเลข213ตอนมหาสารคามถึงหนองขอนเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาและอุปสรรคในการบูรณะซ่อมแซมนะครับทางหลวงหมายเลข213นั่นเองซึ่งตั้งแต่ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับช่วงกลางเดือนกันยายนเนี่ยบริเวณดังกล่าวได้เกิดเหตุไหลทางทรุดผิวจราจรบวมตัวนะครับแล้วก็แตกร้าวมีน้ำและสารละลายเบนไทไนท์นะครับที่ใช้ในการคว้านเจาะท่อลอดไหลขึ้นบนผิวจราจรนะครับซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นผลมาตั้งแต่ช่วง 15-17 กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยเกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องในพื้นที่แล้วก็พื้นที่ตอนบนตลอดลำน้ำไหลนะครับทำให้ระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับก็เลยทำให้มีความชำรุดและก็เสียหายของพื้นทางนั่นเองนะครับทั้งนี้เนี่ยถ้าหากว่าประชาชนต้องการสอบถามสภาพเส้นทางสภาพจราจรนะครับหรือต้องการความช่วยเหลือก็สามารถติดต่อได้ทางสำนักงานทางหลวงแขวงทางหลวงหมวดทางหลวงในพื้นที่นะครับและสายด่วนที่ทางหลวงโทร 1586 นะครับวันนี้โทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ กองทัพไทยเปิดรับสมัครพลทหารออนไลน์ประจำปี 2567 คุณสมบัติเป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 18-20 ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 ถึง 2549 เป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 22-29 ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2538 ถึง 2545 ซึ่งเป็นผู้ผ่านการตรวจเลือกแล้ว แต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการ เป็นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ ไม่พิการทุพพลภาพ หรือมีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหาร ตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พุทธศักราช 2497 สามารถสมัครด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th ตั้งแต่บัดนี้ถึง 28 มกราคม 2567 หรือติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้าน
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน 1377 เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน